สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ มารับรถยนต์เบนซ์นางฟ้าคันนี้ครับ ที่จังหวัดขอนแก่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวสั้นๆครับ นางฟ้าคันนี้ เป็นอย่างไรบ้างครับ ติดตามชมเลยนะครับ สวยหมดจดสุดยอดจริงๆครับผม เดี๋ยวมาชมรายละเอียดกันแบบคร่าวๆครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของรถครับ พี่ชายใจดีครับผม ส่งมอบรถคันนี้ให้ครับ เรามารับกันที่จังหวัดขอนแก่นเลยนะครับ ขณะนี้ก็อยู่ที่ปั๊มเชลบายพาสนะครับ ที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะ นี่ครับ น้ำมันดีมีคุณภาพครับ ต้องเชลเลยนะฮะไม่ได้เป็นลูกหลานตระกูลเชลแต่อย่างใดนะฮะแต่ผมชอบ นิยมใช้ นะฮะน้ำมันเชลนี้นะครับผม เอาละฮะนางฟ้าคันนี้ครับ เป็นรถยนต์ Mercedes-Benz ครับผม C180 Elegance นะครับ ตัวท็อปและเป็นตัวสุดท้ายด้วยครับ เป็นปี 1998 ครับ หรือ 2541 ครับ รถคันนี้ตัวสุดท้ายเลยครับ เราเรียกกันว่า Body W202 ครับผม นี่ครับ สวยหมดจดทั้งคันเลยฮะ เรียกได้ว่ารถเอามา สามารถที่จะมาล้างขายเลยนะครับ รถที่เขาดูแลมาอย่างดีเลยครับ สวยงามสุดๆ มีเสน่ห์มากครับผม รถเดิมทั้งคันครับ ไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับ มีชนเราไม่เอามาอยู่แล้วครับ เดิมหมดจดทั้งคัน ไม่มีชนล้าน%นะครับ มีชนยินดีรับคืนครับนี่ครับ ท้ายสวยมีเสน่ห์มากเลยนะครับ มีสปอยเลอร์ด้วย ให้พร้อมกับป้ายทะเบียนกรุงเทพ 930 นี่สวยๆเลยนะครับ ท่านใดต้องการป้ายนี้ผมจัดการให้ครับ โอนเป็นชื่อท่านโดยใช้ป้ายเดิมได้ครับ สวยหมดจดกริบๆทั้งคันครับ ตำหนิริ้วรอยนี่แทบไม่มีเลยครับ ผมบอกเลยนะครับ รถทั้งคันมีตำหนิแค่นี้ครับนี่ครับ เป็นลักยิ้มจุดนี้ฮะนี่ฮะ นิดเดียวเองฮะ ทั้งคันมีตำหนิแค่นี้เลยนะครับ ล้อมงล้อแม็กสวยแม็ก Lorinser แท้นะครับ Lorinser แท้ครับผมยางปี 2019 ครับ ยางสวยๆใช้ไปเลยครับยาวๆครับ แม็ก LORINSER แท้ๆครับ สวยงาม ตัวปี 98 นี่เป็นตัวสุดท้ายครับ แอร์จอแล้วนะครับแอร์แบ็กคู่เบรก ABS ครับ สวยๆกริบๆเลยนะครับผม นี่ครับโอเคครับไปชมกันต่อเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งมาแค่ 230,000 กิโลเองนะครับ นี่ครับไมล์แท้ๆจากเจ้าของเลยนะครับ สุดยอดสวยงามเลยครับ ลายมงลายไม้พวงมาลัย สวยๆครับแอร์แบ็กคู่ซ้ายขวาครับ ลายไม้ครบถ้วนเลยนะครับ เครื่องเสียงอย่างดีเลยนะครับ นี่แอร์เป็นจอใหญ่แล้วนะครับนี่ครับจอเต็มเลยนะครับ แอร์แบ็กคู่ครับผม ภายในสวยๆเดิมๆไปเลยครับ เบาะหนังแท้เดิมๆปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยครับ สุดยอดเลยนะครับสภาพงดงามมากเลยนะฮะ ชมกันแบบ รีวิวกันแบบ คร่าวๆไปก่อนนะครับเพิ่งรับรถครับ เพิ่งติดฟิล์ม 3M มาไม่กี่เดือนเองนะครับ ฟิล์มใหม่ทั้งคันเลยครับฟิล์ม 3M นะฮะ เบาะสวยนี่ครับสติกเกอร์นี่ฟิล์ม 3M ครับเพิ่งติดครับผม ฟิล์มสวยทั้งคันเลยครับใหม่ๆเลยครับ โอเคครับไปชมกันต่อเลยครับ ประตูสวยหนักแน่นทุกบานเลยนะครับ เบาะปรับไฟฟ้า คู่หน้า ทั้งคู่เลยครับแอร์แบ็กคู่ ตัวท็อปตัวสุดท้ายเลยครับ ชมแป้นเกียร์ชมคอนโซลเลยครับสวยจริงๆเลยนะครับ งดงามมากเลยครับ ชมกันแบบคร่าวๆรีวิวกันแบบคร่าวๆไปก่อนครับ รถยังไม่ได้ล้างเลยนะครับรถมาสวยๆแบบนี้เลยครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้เข้าสปาเลยนะครับ งดงามมากนะฮะภายใน ว้าวๆจริงๆเลยครับผม โอเคครับชมมันต่อเลยนะครับ ป้ายทะเบียนสวยมากเลยนะครับ ใครอยากได้ป้ายนี้บอกเลยครับ รถเดิมสนิททั้งคันครับผม ไม่มีชนแน่นอนนะครับมีชนยินดีรับคืนนะครับ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมเดิมๆไฟท้ายงดงามเลยนะครับ มีลำโพงนี่ฮะ เบสบ็อกนะครับ เครื่องเสียงอย่างดีเลยครับฟังเพราะมากครับ หนักแน่นนุ่มเลยนะครับ สวยงามเลยนะฮะ ไปชมกันต่อเลยครับ ภาษีถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี65ครับปีหน้าไปเลยนะครับ ใช้กันแบบยาวๆเลยนะครับ หน้าตานี่หล่อเหลาคมคายสุดๆเลยนะครับ สวยงามมากครับ ไฟหน้าไฟตัดหมอกสวยกริบเลยครับ ห้องเครื่อง สวยงามเดิมๆครับผม เพจครบสติกเกอร์ครบทุกอย่างทุกจุดเลยครับ ชมเลยนะครับตัวเลขนี่ฮะ ตัวเลขครบถ้วนเลยครับ ตาเบนซ์อยู่ทุกจุดเลยนะครับ สัญลักษณ์เบนซ์ลูกศรนี่อยู่ครบทุกขอบเลยนะครับทุกขอบประตูเลยนะครับ ซ้ายขวาน็อตไม่ขยับเลยครับผม รถเดิมๆสวยๆเลยครับ งดงามมากเลยนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆเลยฮะ Mercedes-Benz 1,800 cc 4 สูบประหยัดน้ำมันเลยนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับ ฟังเสียงเครื่องเลยครับ เครื่องเดินดีเดินเบาเพราะมากเลยนะครับ ไม่มีปัญหาความร้อนนะครับ จอดเปิดติดแอร์อย่างนานแล้วนะครับหลายสิบนาทีแล้วไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้นครับ ความร้อนนิ่งเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆรถไม่มีชนล้าน%เลยครับ สวยงามสุดยอดทุกระบบใช้งานได้ปกติหมดทุกสิ่งทุกอย่างครับผม รถคันนี้สภาพนางฟ้าจริงเลยนะครับ เบนซ์ตัวนี้สวยโฉบเฉี่ยวน่าใช้ครับ ล้อหม่งล้อแม็กสวย Lorinser ตัวสุดท้ายหายากนะครับ C180 ELEGANCE ปี98รถบ้านสดๆดูแลมาเป็นอย่างดีครับ ฟิล์มใหม่ยางสวยนะครับ ห้องเครื่องอะไรสวยหมดเครื่องเสียงมาพร้อมๆเลยนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับผม เรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมครับ รับประกันสภาพการรายงานเลยนะครับ รถสวยงามแบบนี้ราคาเบาๆแสนกว่าบาทครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับผม เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผมสำหรับช่องทาง Facebook นะครับ กดค้นหารูปแว่นขยายนะครับ ใส่ข้อความอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ กดปุ่มไลค์นะครับ เพียงเท่านี้ครับผม